เพจเราไม่มีคนติดตามเลย จะไปขายของได้ยังไง สามวิธีแก้ปัญหาที่แท้จริง สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับมันมาจากคนรู้จักของผมคนหนึ่งเขาเคยตั้งคำถามว่าเพจเขาไม่มีคนเลย Facebook ส่วนตัวก็มีคนน้อยเขามาถามกับผมแบบนี้ตลอดเวลานะครับทุกครั้งที่มีโอกาสได้เจอกันและแม้ว่าผมจะให้เทคนิคอะไรไปหรือหาแนวทางอะไรมาให้แต่ในที่สุดเวลาผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีเขาก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีจนผมจับสังเกตอะไรบางอย่างได้ว่าแท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของเทคนิคอะไรเลยมันไม่เกี่ยวอะไรเลยทั้งนั้นแต่มันติดที่บางอย่างซึ่งพอผมให้เทคนิคนี้ครับซึ่งเป็นเทคนิคเดียวกันกับที่จะให้พี่น้องในวันนี้ด้วยผ่านไปหกเดือนนะครับจากที่เขาศูนย์เรื่องออนไลน์เลยเขากลายเป็นมียอดนะครับทะลุหนึ่งล้านแรกแล้วปัจจุบันนะครับรายได้เฉลี่ยของเขานะครับปีปีนึงเฉลี่ยหลายล้านนะครับจากการที่ทำออนไลน์ขอบอกก่อนนะครับว่าผมจะไม่ได้พูดเรื่องของเทคนิคเรื่องการตลาดอะไรเพราะที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ ผมลง detail นะครับไปอย่างละเอียดในหลายบทความนะครับถ้าพี่น้องได้ตามอยู่จะรู้นะครับแล้วก็มีอีกสามสิบคลิปนะฮะที่เน้นการตลาดแบบลงลึกซึ่งมีพี่น้องไปทำนะครับตอนนี้ก็โตได้ในออนไลน์หลายคนแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ติดปัญหาเรื่องการตลาดหรือเทคนิคต่างๆเหล่านั้นจริงๆนะครับถ้าได้ดูคลิปเหล่านั้นไปตอนนี้ก็คงเริ่มขยายตัวเองจนได้เริ่มขยับตัวทำอะไรสักอย่างนะครับหรือว่าเริ่มโตระดับหนึ่งหรือบางคนก็โตแบบก้าวกระโดดไปแล้วแต่ถ้าดูสามสิบคลิปนี้ไปแล้วนะครับยังไม่ได้เริ่มนะครับหรือยังไม่ได้เข้าสู่ pattern กระบวนการการเรียนรู้หรือการลงมือทำหรือยังไม่ได้ขยับตัวทำอะไรสักอย่างมันอาจจะมีอะไรบางอย่างติดอยู่ในตัวของพี่น้องก็ได้นะครับมันเลยทำให้ผมคิดถึงเคสในวันนี้ที่เขาติดมานานมากนะครับ สองถึงสาม ปีแต่ไม่ได้เริ่มอะไรเลยซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับหลังจากที่ผมเคลียร์จุดนี้กับเขาแล้วชีวิตเขาก้าวกระโดดทันทีปีแรกนะครับเขาเข้ามาหาผมนะครับด้วยคำถามว่าเขาไม่มี connection เลยมันจะทำธุรกิจได้หรอสองปีต่อมานะครับเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มีคำถามขึ้นว่ายังไม่เคยทำออนไลน์เลยอ่ะมันจะทำได้หรออีกปีที่ได้เจอกันเขามีคำถามกลับมาอีกว่าเพจเนี่ยเขาเพิ่งเปิดมาไม่มีคนเลย Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็มีเพื่อนน้อยแล้วมันจะไปขายได้ยังไงผมมาคิดในใจว่าเฮ้ยนี่มันสามปีกว่าแล้วนะเว้ย <laughs> คำถามแทบไม่ได้เปลี่ยนไปเลยพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้ขยับตัวไปเริ่มทำอะไรเลยนี่ไม่ตลกนะครับผมรู้ว่าเคสเหล่านี้มีจริงๆแล้วมีหลายคนที่ติดแล้วก็ไม่น้อยด้วยเคสนี้จริงๆอ่ะสุดท้ายก็ได้ค้นพบว่ามันติดที่การตั้งคำถามของตัวเขาเองผมคุยกับเขาตรงๆเลยว่าการตั้งคำถามต่อตัวเขาเองอ่ะมันไม่ถูกทางหรือพูดง่ายๆว่าเขาตั้งคำถามกับตัวเองผิดมันเลยไม่ได้ไปไหนสักทีแล้วเมื่อสองปีก่อนเนี่ยผมบอกเขาไปว่าผมไม่อยากให้ปีที่สี่ของคุณเนี่ยกลับมาเป็นคำถามเดิมแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกงั้นวันนี้เรามาแก้เรื่องนี้กันสิ่งที่คุณต้องทำนะข้อที่หนึ่งคุณต้องเลิกตั้งคำถามที่ก่อให้เกิดการลังเลหรือสงสัยตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยอย่าตั้งคำถามประเภทที่ว่าเฮ้ยไม่มีคนตามเพจเลยแล้วมันจะขายของได้หรอหรือฉันไม่เคยทำออนไลน์เลยฉันจะไปทำได้ยังไงอย่าถามคำถามแบบนี้รู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าการตั้งคำถามแบบนี้มันจะทำให้เราคอยบอกกับตัวเองว่าฉันมันมีน้อยฉันมันไม่มีประสบการณ์ฉันจะไปทำได้ไงแล้วฉันจะไปสู้คนที่เขามีแฟนเพจอยู่แล้วได้ยังไงเพราะมันผิดตั้งแต่การตั้งคำถามมันเลยจะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มเห็นไหมคำถามเหล่านี้มันเป็นคำถามที่เบรกตัวเองมันเป็นคำถามที่หาทางเลี่ยงให้ตัวเองคำถามแบบนี้ทางจิตวิทยาเนี่ยมันทำให้เกิดช้อยที่ทำให้เราเกิดการถอยได้เสมอพอนึกภาพออกไหมครับเหมือนฉันจะทำได้ไหมเนาะฉันก็มีแค่นี้แล้วก็เริ่มคิดเริ่มคิดเริ่มคิดเริ่มเปรียบเทียบนั่นฮะไอ้โนนมันดีกว่าไอ้นั่นมันพร้อมกับเราหรือเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีเหมือนกับเด็กรุ่นใหม่ในปัจจุบันแล้วเราก็เริ่มดาวลงดาวลงแล้วก็งอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็เริ่มแพ้ความคิดตัวเองในที่สุดแล้วสุดท้ายที่สุดคุณก็จะไม่ได้ขยับตัวไปที่ไหนเลย หลายคนรอบตัวผมนะครับที่เขาถามตัวเองด้วยคำถามแบบนี้ ห้าถึงหก ปีบางทีเขายังไม่ได้ไปไหนเลย เพราะฉะนั้นข้อที่สองให้คุณตั้งคำถามใหม่ แทนที่จะตั้งคำถามหนึ่งข้อจำกัดตัวเองแบบข้อหนึ่งแต่เปลี่ยนเป็น final กับตัวเองไปเลย เอาให้ชัดๆไปเลยว่าเฮ้ยเราต้องการอะไร เช่นมีพี่น้องหลายคนนะครับก่อนที่จะได้มาเจอผมนะครับก่อนที่จะมาลุยในคลาส Online Take Over หลายคนเขาก็ทำแบบนี้ มาด้วยโจทย์ที่ตั้งปลายทางไว้ชัดเจนนะครับเช่นจะหาธุรกิจหรือจะทำธุรกิจปีนี้ให้ได้เงินล้าน หรือโตธุรกิจสิบล้านในปีนี้ หรือโตเพจให้มากที่สุด จนถ้าเกิดว่าใครที่คิดถึงสินค้านั้นหรือบริการนั้นๆนะครับแล้วคิดถึงเขาเป็น choice แรกๆพอเราตั้งแบบนี้ชัดเจนไปเลยปุ๊บมันก็จะเกิดคำถามใหม่กับตัวเองว่าแล้วจะทำยังไงถึงจะได้เงินล้านหรือสิบล้าน หรือจะทำยังไงที่จะโตเพจหรือทำให้ลูกค้านึกถึงเราเป็นเจ้าแรกๆได้มันก็จะเกิดข้อสามคือก็จะเข้าสู่กระบวนการการเรียนรู้การหาไอเดียเมื่อเป้าหมายของคุณชัดเจนแล้วช่วงนี้มันก็จะผลักให้คุณเริ่มไปฟังไปเสพอะไรที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายแล้วคุณก็จะได้เบาะแสอะไรมากขึ้นมากขึ้นระหว่างทางจนรู้ตัวอีกทีว่าเฮ้ยทางมันมาเว้ยมันมีทางเว้ยแล้วคุณก็จะเห็นความมหัศจรรย์ของมันตอนที่ผมจะทำออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยผมนี่ก็ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันนะแต่แค่ตั้งเป้าว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ลูกค้านึกถึงเราเป็นคนแรกๆเมื่อนึกถึงของสิ่งนี้ปลายทางของผมวันนั้นชัดเจนมากว่าผมจะทำสิ่งนี้แต่ทางอ่ะไม่เห็นหรอกว่ามันจะเริ่มยังไงจะทำยังไงนึกออกว่าแต่เป้าที่มันชัดมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราเลือกเสพอะไรที่ถูกต้องถูกไหมมันจะเริ่มหาเบาะแสว่าเฮ้ยเฮ้ยมันมีเบาะแสอะไรวะที่มันจะทำให้ให้มันเกิดสิ่งนั้นมันจะทำให้ลูกค้านึกถึงเราเป็นคนแรกๆวะถูกไหมอะไรที่มันหลุดเข้ามาในหูหรือผ่านตามาที่มันเป็นแบบนั้นเราจะสนใจทันทีเนี่ยเราจะมันจะทำให้เราเลือกเรื่องได้ถูกต้องเลือกฟังในสิ่งที่ถูกต้องได้เมื่อเป้าหมายของเรามันชัดเจนแล้วพอทำแบบนี้เสพไปด้วยทำไปด้วยระหว่างทางจนเออทางมันมาเว้ยมันก็ค่อยๆทำไปแล้วทางมันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยจนมาถึงวันนี้หลายคนอาจจะคิดนะว่าผมเก่งการทำตลาดหรือเก่งการทำออนไลน์มาก่อนซึ่งนั่นไม่จริงเลยผมเป็นแค่คนขายรถคนนึงอ่ะที่ไม่เคยเข้าใจเรื่องการตลาดนะครับเพราะว่าบริษัทเขาก็ทำให้หรือไม่เข้าใจเรื่องการทำออนไลน์อะไรมาก่อนถูกไหม Facebook นี่ผมก็ไม่ได้มาเล่นเป็นคนแรกๆนะแต่ที่มาได้ถึงวันนี้เพราะข้อหนึ่งผมไม่ถามคำถามที่ทำให้ตัวเองลังเลและข้อสองผมตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าผมจะเป็นอะไรผมจะเอาอะไรแล้วมันก็นำพามาซึ่งข้อสามคือหาทุกวิถีทางทำทุกวิถีทางจนมาถึงวันนี้พูดง่ายคือ final กับตัวเองอะว่าจะเอาไหมถ้าเอาก็หาทางทำให้ได้นะครับพี่น้องที่มาเรียนเรื่องของการทำเพจกับผมเนี่ยผมก็บอกไปตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อนผมก็บอกเขาแบบเนี้ยแล้ววันนี้เขาก็สำเร็จการโตขึ้นทุกวันเนี่ยอย่างที่คุณเห็นในหน้าเพจเนี่ยเนี่ยถ้าคุณทำการตามกระบวนการนี้นะแล้วคุณทำไปสักพักแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไอไอเดียดีๆเนี่ยมันไม่ได้นั่งกินข้าวหลามอยู่ในบ้านแล้วมันก็งอกออกมาเองจากกระบอกไม้ไผ่อะมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นนะถูกไหมมันต้องผ่านการ input อะไรใหม่ๆเข้ามาในหัวเราเนี่ยผมทำแบบนี้แล้วผมคิดแบบนี้อยู่ตลอดว่าจะทำยังไงที่จะโตเพจจะทำยังไงที่ทำให้ลูกค้านึกถึงเราเป็นคนแรกๆพูดชัดเจนกับตัวเองนะครับแบบนี้ทุกๆวันอย่างไม่สงสัยตัวเองแล้วก็เริ่มเสพเริ่มฟังจนเจอเบาะแสนะครับจนรู้ว่า skill อะไรที่เราต้องมีต้องเป็นเราต้องฝึกอะไรบ้างแล้วผมก็เริ่มทำนะครับผมจะไม่คิดให้มันอยู่ในหัวอย่างเดียวผมจะเขียนมันลงมาในกระดาษด้วยผมทำเป็นตารางแบบนี้นะครับ list ลงมาเลยว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะโตเพจทำยังไงถึงจะทำให้ลูกค้าคิดถึงเราเป็นคนแรกๆมันจะเริ่มวิเคราะห์คำนวณถูกไหมถ้าคิดในหัวมันไม่ออกหรอกต้องคิดแบบนี้พอคิดปุ๊บเฮ้ยทำไงวะถูกไหมเฮ้ยมันต้องทำออนไลน์สิ ถูกไหมที่มันจะทำให้คนแบบนึกถึงเราได้ที่ที่ไม่ได้อยู่แค่หน้าโชว์รูมถูกไหมเฮ้ยมันต้องศึกษาเรื่องการทำเพจละถูกไหมเราก็จะเนี่ยเราก็สามารถมาวางโครงได้ตั้งแต่จุดที่เริ่มทำตั้งแต่วันที่ไม่รู้อะไรเลยนะแล้วก็เฮ้ยจะทำโพสต์ยังไงให้ดึงดูดหยุดนิ้วอ่ะเราก็เริ่มหาข้อมูลแล้วเฮ้ยเพจที่มันประสบความสำเร็จมันเป็นยังไงแล้วเพจทำเพจยังไงให้ลูกค้าเข้ามาแล้วสามารถอยู่กับเราได้เป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเออเฮ้ยจะทำยังไงให้มันเป็นแบบนั้นแล้วทำยังไงให้มันมีความน่าเชื่อถือเห็นไหมเนี่ยพอโจทย์มันชัดเราก็สามารถร่างออกมาแบบนี้ได้เฮ้ยเราต้องทำอะไรบ้างวะมันจะพอเห็นถูกไหมแล้วเราก็เสพไปด้วยฟังไปด้วยมันจะพอเข้าใจภาพแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จนผมเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาทำแบบนี้ถูกไหมมาทำเป็นตารางการฝึกเมื่อกี้ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรบ้างทำเพจถูกไหมทำเพจให้น่าเชื่อถือทำให้ลูกค้าเข้ามาแล้วแบบอยู่ในเพจได้นานๆถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องแบบเฮ้ยเช้าๆเนี่ยผมจะต้องทำละตื่นมาก่อนจะไปทำงานเนี่ยผมต้องฟังแล้วเฮ้ยตอนนี้มันมีแบบเทคนิคอะไรใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการตลาดการทำเพจแล้วก็เฮ้ยฝึกการทำ Content ไว้ทำ Content ยังไงให้คนแบบหยุดดูถูกไหมแล้วก็เริ่มสร้างเพจเลยผมก็เปิดแล้วก็ทำนะฮะแล้วก็ไล่ดูเพจที่สำเร็จทุกๆวันเฮ้ยเขามีโครงยังไงเขาทำยังไงเนี่ยแล้วก็ฝึกถ่ายรูปทำคลิปมันค่อยๆฝึกของมันไปอ่ะแต่เรารู้ว่าของเราต้องฝึกอะไรบ้างเราถึงจะได้เป้าหมายนั้นเห็นปะเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพใหญ่เนี่ยพอพอมันทำแบบนี้มันจะเห็นเลยถูกไหมเฮ้ยเออเราต้องเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาสำเร็จไหมมันจะได้คุยเรื่องแบบนี้ทุกวันจะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยถูกเพื่อนรอบตัวมาแบบมาบอกให้มึงทำอะไรวะไม่เห็นไม่ได้เห็นผลอะไรเลยอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปตอบเราก็อยู่กับคนที่มันใช่เนี่ยผมก็แบบเฮ้ยนี่มันอยู่ในโครงการหนึ่งที่ผมทำตอนนั้นแล้วก็โรงเรียนนะครับอะไรที่มันเป็น skill ที่สำคัญตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรผมก็จะหาเรียนรู้นะครับแล้วก็อัปเดตการตลาดใหม่ๆตลอดเวลานะครับเพราะว่าการทำการตลาดหรือการทำธุรกิจเนี่ยมันก็คือการตอบโจทย์ลูกค้าใช่ไหมพฤติกรรมของลูกค้านิสัยของลูกค้าหรือความต้องการของลูกค้ามันเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาถูกไหมเราก็ต้องแบบให้เรียนรู้ที่จะปรับตัวนะครับเพื่อเซิร์ฟลูกค้าได้มากขึ้นเนี่ยผมก็ทำแบบนี้เนี่ยแล้วพวก skill เนี่ยที่ผมวางแผนฝึกอย่างจริงจังความรู้ระหว่างทางก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับกลุ่มเพื่อนที่สำเร็จเนี่ยก็ช่วยเหลือกันระหว่างทางแรกๆต้องบอกนะว่าเหมือนไม่ได้อะไรเลยเหมือนทำฟรีไปทุกวันอะแต่อย่าไปคิดแบบนั้นคือตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วจงคิดไว้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะสร้างทางด่วนอะมันก็ต้องมีรถติดบ้างอะคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไปทำไมไม่เห็นได้อะไรเลยแต่เราต้องเข้าใจนะว่าเขาไม่ได้รู้เขาไม่ได้เห็นเหมือนกับที่เราได้เรียนได้ศึกษามาเขาก็พูดไปตามสิ่งที่เขาคิดแต่เราแค่รู้ตัวเองว่าเรากำลังจะไปไหนทำเพื่ออะไรก็พอแล้วคิดแค่นี้ในระหว่างทางเนี่ยและการทำแบบนี้หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็เริ่มให้ผลลัพธ์เล็กๆกับผมเริ่มมียอดออนไลน์นะครับเข้ามาแบบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้หลักนะครับที่ยืนขายแล้วก็เริ่มกลายมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กลายมาเป็นครึ่งนึงแล้วก็ผ่านไปประมาณแปดเดือนผมมียอดจากออนไลน์มากกว่าที่ผมไปยืนขายเองพูดง่ายๆคือผมจะไปยืนทำงานหรือผมไม่ไปผมก็มียอดเข้ามาอยู่ดีจากทางออนไลน์ชอบไหมแบบเนี้ยถ้าชอบก็ต้องชัดเจนกับตัวเองต้องตัดสินใจพี่น้องใน One Year Club นะครับหรือว่าในคลาส Online Takeover เองเนี่ยที่คุณเห็นเขา peak ๆกันเนี่ยคือเขาชัดเจนกับตัวเองเลยว่าเขาจะเอาอะไรอย่างมาใน Online Takeover เนี่ยหลายคนชัดเจนมากว่ามาเพื่อโตธุรกิจมาเพื่อเปลี่ยนตัวเองมาเพื่อทำให้ตัวเขาเนี่ยกลายเป็น choice แรกๆของลูกค้าเมื่อลูกค้านึกถึงสินค้าอันนั้นหรือบริการอันนั้นอย่างกรณีหมอยุ้ยหมอโตนะครับที่เขาดูเรื่องของผิวหน้าหมอปอรักษาเบาหวานหมอหนึ่งช่วยคนลดน้ำหนักน้ำสักคิ้วบึนการเกษตรพี่ปูทำร้านเค้กงานแต่งงานชูการี ส้มๆในหน้าอสังหา ซึ่งจากการที่เขาชัดเจนกับตัวเองตั้งแต่วันนั้นเนี่ยมันก็ทำให้วันนี้เขากลายเป็น choice แรกๆของลูกค้า ตอนที่เขาเริ่มต้นเนี่ยเขาก็โดดลงมาเลยไม่ลังเล อยู่กับคนที่มีเป้าหมายแบบเดียวกันแล้วมันก็ช่วยกันผลักดันช่วยกันโต หรือบางคนก็อาจจะไม่ชัดมากนะแต่ก็ทำโดยไม่รู้ตัว หรืออย่างเพจของต๋องนะครับรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนตอนแรกเขาคิดว่าเฮ้ยเขาจะมาเรียนทำเพจยิง ad แล้วขาย แต่พอมาอยู่ในกลุ่ม Online Takeover แล้วเฮ้ยพี่ๆเขาทำอะไรกันอยู่วะเนี่ยแทบไม่ขายกันเลยแต่ทำไมลูกค้าเขาวิ่งหาเขาแล้วต๋องก็ได้ไอเดียเลยเปิดเพจนะครับจนวันนี้ยังไม่ถึง สามสิบ วันเลยเพจของเขาไป หนึ่งพันห้าร้อย follow ซึ่งดูไม่เยอะนะแต่ถ้ามาดูในแง่ของ engagement เนี่ยโพสอะไรไปปุ๊บมีคนไลค์แบบสองร้อยกว่านะครับ engage เท่ากับเพจแบบระดับเกือบหมื่นอะเท่ากับเพจใหญ่ๆเลยแล้วแค่ไม่ถึง สามสิบ วันเนี่ยโอกาสก็เริ่มเข้ามาหาเขาละคนเริ่มนึกถึงเขาเป็น choice แรกๆละเดี๋ยวคอยดูนะครับใน Online Takeover เนี่ยยังมีแบบตัวเด็ดๆอีกเยอะเอาจริงนะฮะถ้าย้อนกลับไป สี่ถึงห้า เดือนที่แล้ว หลายคนเขาก็เริ่มมาจากเพจเป็นศูนย์น่ะหรือยังไม่มีเพจเลยด้วยซ้ำบางคนใน Facebook ส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยบางคนยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจะกดเปิดเพจยังไงแล้วคนจะเข้ามาหาเราได้ยังไงแล้วทำไมแต่ละคนทำได้อะแล้วก็โตได้ในเวลารวดเร็วรู้ไหมเพราะข้อหนึ่งเขาไม่ถามคำถามที่ทำให้ตัวเองลังเลเขาจะไม่มาตั้งคำถามว่าเพจยังไม่มีไม่มีคนตามจะไปทำได้หรอแต่เขาทำข้อสองคือฟันธงไปเลยว่าจะเอาอะไรจะดันยอดออนไลน์สิบล้านในปีนี้จะสร้างยอดขายไตรมาสละล้านหรือว่าเดือนละล้านหรือจะเข้ามาเพื่อโตเพจเพื่อทำให้ลูกค้านึกถึงเราเป็นคนแรกๆแล้วเขาก็ทำข้อสามวางแผนพัฒนา skill แบบนี้แล้วเอาตัวเองหมกอยู่ในกลุ่มคนที่มีเป้าหมายที่ต้องการสำเร็จเหมือนกันนะครับคนที่เข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่มันก็เลยเกิดขึ้นได้เร็วครับอย่างใน One Year Club เนี่ยยอดเดือนละล้านหรือปีละสิบล้านเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบปกติมากแต่คิดเล่นๆนะฮะถ้าพี่น้องใน One Year Club เนี่ยหรือพี่น้องใน Online Takeover ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยถ้าวันนั้นเขาตั้งคำถามกับตัวเองแต่แรกว่าฉันไม่มีความรู้เลยฉันจะไปทำออนไลน์ได้ยังไงหรืออย่างพี่ปานะครับเจ้าของช่อง YouTube Healthy Fit วันนั้นเขาพูดกับตัวเองว่าฉันอายุเยอะแล้วอะเพจก็ไม่มี Facebook ก็ไม่ได้เล่น YouTube ก็เล่นไม่เป็นความรู้ก็ไม่มีฉันจะไปทำได้เหรอถ้าพวกเขาถามคำถามแบบนั้นอะจิตใจก็คง down ลงไปเรื่อยๆถูกไหมแล้วสุดท้ายอะเขาก็คงไม่ได้เริ่มอะไรกันเลยช่อง YouTube พี่ปาที่มี สามแสน follow นะครับที่ทำให้อดีตพยาบาลนะครับที่ต้องเกษียณก่อนกำหนดเพราะว่าเข่ามีปัญหาไม่สามารถไปเดินทำงานได้แบบเป็นปกติก็คงจะไม่เกิดขึ้นรายได้เลี้ยงตัวเองที่มากกว่ารายได้ตอนที่ทำงานพยาบาลแบบที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรือเพจหมอยุ้ยหมอโตหมอปอหมอหนึ่งน้ำบึนกัปตันพี่นวลภาษีเค้กแต่งงานชูการี่ส้มๆมาสั่งหาหรือร้านสูทที่ขายทางออนไลน์ดีเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศเราของไก่และอีกหลายๆร้อยเคสใน One Year Club หรือ Online Takeover เนี่ยก็คงจะไม่มีทางเกิดขึ้นแบบนี้ ถึงตรงนี้เห็นภาพไหมครับถ้าวันนี้คุณติดปัญหาเรื่องเทคนิคถ้าวันนี้คุณติดปัญหาเรื่องของการขาดความรู้นะไม่ใช่เรื่องที่แก้ยากถ้าวันนี้คุณอยากได้อะไรคุณเคยทำแต่ออฟไลน์แต่ต้องการที่จะขึ้นมาโตบนออนไลน์แต่ไม่มีความรู้ผมมีคลิปหนึ่งที่ชื่อว่าสี่ข้อที่ต้องรู้ก่อนที่จะเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์หรืออย่างเคสที่ทำออนไลน์มานานแล้วแต่ทำแล้วไม่โตหรือขายได้ไม่ดีเท่าที่ควรผมมีคลิปหนึ่งที่ชื่อว่าห้าข้อผิดพลาดที่ทำให้คุณขายไม่ได้ถ้าอยากขายดีทำตรงข้ามอันนี้ไปดูได้หรือถ้าคุณมีคำถามเดียวกับเคสต้นเรื่องในวันนี้เพจไม่มีคนเลย Facebook ส่วนตัวก็มีคนน้อยจะไปขายของได้ยังไงคำตอบมันมีหมดแล้วครับผมเคยทำคลิปหนึ่งไว้นะครับที่มีชื่อว่าสี่บวกหนึ่งวิธีโตเพจนะครับโดยไม่ต้องใช้เงินยิง ad เลยแม้แต่บาทเดียวหรือวันนี้เป็นมือใหม่เลยไม่รู้ว่าจะหาไอเดียอะไรเริ่มต้นทำธุรกิจผมก็มีคลิปที่ชื่อว่าสี่วิธีหาไอเดียทำธุรกิจเวอร์ชั่นเจาะลึกฉบับไม่มโน หรืออย่างบางคนเนี่ยที่ตั้งคำถามว่าเฮ้ยตอนนี้อยากเร่ง speed ทางออนไลน์ละอยากเข้มข้นโตไวๆนะครับไม่ต้องการที่เสียเวลาอีกแล้วอยากจะมาอยู่ในบรรยากาศที่มีแต่คนที่เอาจริงอยากจะโดดเข้ามาลุยในคลาสออนไลน์ Take Over อันนี้ก็ยินดีครับคุณเห็นไหมพอฟังมาถึงตรงนี้เทคนิคที่ทำให้คุณโตเนี่ยมันมีหมดแล้วอะในทุกๆทางถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเทคนิคคลิปเหล่านี้ที่ผมบอกในวันนี้นะครับและรวมถึงในสามสิบคลิปก่อนหน้านั้นหรือในคลาสออนไลน์ Take Over เองถึงวันนี้มันพิสูจน์หมดแล้วว่ามีพี่น้องนะครับที่นำไปใช้แล้วเปลี่ยนชีวิตได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้คุณอยากจะมีธุรกิจออนไลน์หรืออยากอยากจะย้ายตัวเองจากออฟไลน์มาออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จแต่คุณใช้เวลามาหนึ่งปีก็แล้วสองปีก็แล้วสามปีก็แล้วแต่ไม่ได้เริ่มอะไรหรือทำอะไรจริงจังสักทีมันอาจจะเป็นไปได้สูงนะครับที่มันจะไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของเทคนิคเหล่านั้นแต่มันอาจจะเป็นที่คำถามที่คุณถามต่อตัวเองเนี่ยมันยังมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่เช่นคุณยังแอบคิดตลอดเวลาว่าฉันไม่เก่งฉันจะไปทำได้ยังไงฉันยังไม่มีเพจฉันจะไปขายได้ยังไงหรือถามคำถามอะไรที่ทำให้คุณลังเลแล้วคุณก็ดาวลงเรื่อยๆถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกถ้าคุณไม่เริ่มปรับมันเพราะฉะนั้นวันนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตั้งคำถามใหม่ที่ชัดเจนกับตัวเองเคสที่มาคุยกับผมนะครับที่เป็นต้นเรื่องของวันนี้เขาไม่ต้องแก้อะไรยุ่งยากเลยนะสิ่งที่ผมให้เขาทำคือหนึ่งเลิกถามคำถามที่ทำให้ตัวเองลังเลพวกเพจเขาไม่มีคนเลย Facebook ส่วนตัวก็มีเพื่อนน้อยแล้วจะไปขายได้ยังไงตัวผมอายุเยอะแล้วจะไปทำได้ยังไงหรือบาบาบาคำถามพวกนี้เลิกถามไปแล้วหยุดเลยเปลี่ยนมาเป็นข้อสองฟันธงชัดเจนไปเลยว่าจะเอาอะไรเช่นจะเอาเป้าเดือนละล้านหรือใครยังไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนก็อาจจะชัดเจนกับตัวเองในเบื้องต้นขั้นแรกไปก่อนว่าเฮ้ยเราจะสร้างธุรกิจล้านแรกขึ้นมาให้ได้หรือใครที่ทำเพจมานานแล้วก็อาจจะตั้งเป้าว่าจะทำให้ลูกค้านึกถึงเราเป็นคนแรกๆเมื่อนึกถึงสินค้านี้หรือบริการนี้เนี่ยอะไรที่จะเอาเอาให้ชัดแล้วก็สามนะครับเรียนรู้ทำตารางแบบนี้พัฒนา skill แล้วฝึกมันแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ถูกต้องเนี่ยละเคสต้นเรื่องเนี่ยที่เคยมาคุยกับผมสองปีสามปีแต่ไม่ได้ทำอะไรสักทีพอแก้เรื่องนี้เขาโตแบบก้าวกระโดดเลยเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ประเด็นเรื่องของฉันไม่มีนั่นไม่มีนี่ไม่เกี่ยวเลยถ้าวันนี้ทุกคนมีมือถือและสามารถดูคลิปนี้ได้คุณก็ไม่มีข้อจำกัดอะไรคุณก็ทำได้เหมือนกันหมดพี่น้องใน Online Takeover หลายคนก็เริ่มมาจากไม่ได้มีเพจแต่เขาสามารถข้ามเรื่องนี้ได้เขาชัดเจนกับตัวเองได้วันนี้เขาก็เลยโตแบบก้าวกระโดดก็ลองเช็คดูครับถ้าคุณเจอเพื่อนนะครับหรือว่าใครที่เป็นแบบนี้อยู่มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่เก่งนะคนที่มาปรึกษาผมมันมีหลายคนที่เก่งมากในด้านที่เขาทำแต่มันอาจจะติดที่ตรงการตั้งคำถามนิดเดียวเองแล้วพอหลุดตรงนี้ได้เขาก็ไปได้ไกลเลยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมอัพลงใหม่ในรอบต่อไปแล้วก็ถ้าคุณรักใครนะครับแล้วก็อยากเติบโตไปพร้อมกับเขานะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเขานะครับเพื่อที่จะได้ทุ่นเวลาแล้วก็เติบโตไปพร้อมกันลุยครับ